This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter.
วันนี้เราจะมาขับรถเล่นออกทริปย่อยๆนะครับ ไปในเขตจังหวัดนครราชสีมา เขาว่ามีที่ unseen ในโคราชนะครับ ที่พระอาทิตย์ตกดินสวยมาก ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นที่ไหนครับ ก็เลยตามน้องไป วันนี้นะครับมากับน้องการ X-ADV นะครับ มากันสองลำ X-ADV สีแดง พิกัดก็เป็นสีคิ้วนะครับ แถวบ้านทรัพย์ศิลาทอง ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าไม่มีรถขี่ รถคันแรกก็ให้น้องไป คันที่สองขับ แซด เก้าร้อย ก็เพิ่งขายไปหมาดๆ จนได้รถคันนี้แหละครับ X-ADV ที่เป็นรถที่ขับสบายที่สุดตั้งแต่ผมขับมา เวลาออกทริปนี่ไม่ต้องห่วงครับ ไปไกลๆได้ยาวๆ ไปมาทั่วไทยแต่ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลย ไม่ค่อยมีเวลาด้วยครับ เอาไอ้นายบังลายอีกแล้ว โอ้โห ขี่มา บังลายอย่างนี้ก็แย่ดีครับ
Few moments later.
เฮ้ย การพาไปไหนวะนั่น โห เส้นทาง ลูกลังล้วนๆเลย เห็นเป็น X-ADV แบบนี้ผมก็ไม่ได้ขี่สบายนะครับ เพราะว่าผมใช้ยาง on road ผมไม่ได้ใช้ยาง off road ถ้าเป็นยางหนามแบบ off road นะ สบายไปแล้ว เลยต้องคานๆไปครับ แต่พี่ๆที่อยู่ในกลุ่มถ้าเป็นยางหนามนี่ซิ่งสบาย แต่สำหรับผมเป็นยางวิ่งแบบถนนดำนะสิ ไม่ต้องถามถึงเจ้าคันหน้าหรอก ทำไมถึงขี่ผิวแบบนั้น เพราะเจ้านี่เจ้าถิ่นครับ มาบ่อย ลุยมาหลายพื้นที่ ชอบหลอกคนมาเชือดประจำ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่โดนน้องมันหลอกมาเชือดประจำเหมือนกันครับ รู้ว่าเขาหลอกแต่ก็เตรียมใจจะมา เพราะว่าทางที่พาไปแต่ละที่ มีแต่ที่สวยงามนั้นบางที่เรายังไม่เคยเห็นมาก่อนเลย แต่ตอนนี้บอกว่าทางจะสุดๆมาก ผมดูจากสภาพทางแล้ว ก็น่าจะสุดๆจริงๆ โอ้โห เจอดอกนี้เข้าไป กลับรถทันไหมเนี่ย เอาวะ มาครึ่งทางแล้ว ลุย บางคนเห็นทางแล้วกลับเลยนะครับเนี่ย คนนำก็นำซะจริงๆเลย เฮ้ย รอด้วยเฮ้ย จะรีบไปไหนวะเนี่ย โอ้โห ทางมัน ไม่แปลกใจเลยคนแถวนี้เขาอยู่กันได้ยังไงครับเนี่ย หรือว่าเขามีทางที่ดีกว่านี้ แต่ที่รู้ๆ ทักษะการขี่บิ๊กไบค์ lean in lean out lean with ไม่ได้ใช้เลยครับ ถ้าเข้าป่าแบบนี้
รถกระแทกไหมพี่
ฮะ นิดหน่อย นิดหน่อย
มีมีแต่ดีดีกว่าเดิมไหมครับ
ดีดีกว่าดีกว่า
เดี๋ยวพี่แจ็คปิด traction นะพี่
จะล้มแม่เลยนั่น
ปิด traction
เท่าไหร่ครับพี่
ปิดได้ไหมพี่
ได้ได้
ปิดแล้วนะ
ผมก็เบอร์เบอร์ครับ เบอร์กับ ทางที่มาครับ หาปุ่มปิด traction ไม่เจอ ตอนแรกปิดซ้ายปิดขวาจำไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหน โอ้โห ทางมันก็น่าเบลอจริงๆครับ ขี่มาเด้งตลอดทางเลย แต่การบอกว่าใกล้จะถึงแล้ว อ่ะ ลองดูครับ เขาทรัพย์ศิลาทอง หรือที่เขาเรียกกันว่า ภูล้านดาว เพราะว่าอยู่ใกล้ภูแสนดาว หรือเรียกว่าเขา UFO เพราะว่ามีบ้านร้างที่สร้างอยู่ข้างบน เป็นบ้านคล้ายๆเหมือน UFO ครับ ก็ไม่รู้ว่าเรียกว่ายังไง ถ้าเกิดเรียกผิดพลาดยังไง ต้องขออภัยไปด้วยนะครับ แต่ปกติผมไม่เคยขี่ทางที่โหดและทุรกันดารแบบนี้มาก่อนเลย ขี่ X-ADV จะเป็นแบบคุณหนู ขี่เที่ยวป่าเที่ยวเขาชมร้านกาแฟ แต่ไม่เคย ลุยทาง Enduro จ๋าแบบนี้เลย ถ้าเป็น ซี อาร์ เอฟ น่าจะวิ่งดีกว่านี้ มันกว่านี้แน่นอนครับ วิ่งทางธรรมดาก็ยังพอทน แต่วิ่งทางลูกรังแล้วเจอ เหมือนกับว่าเป็นร่องดินที่โดนน้ำกัดเซาะมาเนี่ย โหย น่ากลัวมากเลยครับ ต้องหยอดหยอดตลอดทางเลย มาแรงๆเร็วๆนี่อาจจะเจอช่องหินมีโอกาสแข้งแตกได้เลยนะครับ เนี่ยครับ ตลอดทางก็จะเป็นอย่างเงี้ย โอ้โห
ดูลายครับดูลายลายครับดูลาย
ดูลายดีๆนะครับ ดูลายไม่ดีเนี่ยมีคว่ำแน่นอนเลย ส่วนมากล้อก็จะปัดปัดครับ เพราะยางมัน มันเป็นยาง ของเราใส่ยางแบบว่าเป็นยางเรซซิ่งอ่ะ มันไม่ใช่ยางหนาม ยางวิบากอ่ะ มันไม่มีแรงตะกุยครับ เนี่ยเหมือนเราใช้รถผิดประเภทเลย อาจจะใช้รถถูกประเภทแต่ใช้ยางผิดประเภทครับ ก็ลองดูกัน ลุยไปเพื่อความสนุก ยังไงก็ไปถึง ขนาดเวฟยังไปถึง เราก็ต้องไปถึง โอเค ลุย
ไง
ตรงจุดนี้เหมือนจะมีประเด็นครับ ต้องค่อยๆหยอดไป
ต้องดูลายก่อนครับ
หินก้อนใหญ่มากเลยครับ การบอกว่าเคยมีคนขับรถ โฟร์วีล มาแล้ว รู้สึกว่า ช่องหินจะโดนประมาณ ใต้ท้องรถครับ ก็เลย ลงมาเอาค้อนทุบทุบทุบหินให้เรียบไปเลยครับ ช่วงนี้ยังดีนะครับที่เราผ่านไปได้สบาย ปกติต้องหยอดหยอดหยอดไปตลอดทางนะครับ ความเร็วไม่เกินยี่สิบครับ ทางนี้ เนี่ยครับ ต้องสลับช่องไปเรื่อยๆ
ตกเลยก็ต้องพูดถึง
เลาะเลาะไป ถ้าเผื่อล้อหน้าไปเสียบเข้ากับร่องดินเรียบร้อยเลยครับ ได้มีลมแปะแน่นอน นะครับ ขออนุญาตถามกันครับ
ถ่ายรูปหน่อย
เป็นไรล่ะการ
ฮะ
เป็นไรเหรอ
ถ่ายรูป
อ๋อ
โอ้ คนบ้าสองคนขึ้นมา โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้โหดูทางครับ ทางสุดยอด นี่ครับผู้ร่วมทริปครับพี่การครับเราจะไปไหนกันครับวันนี้
เราจะไปเขา UFO ครับ
มันมีอะไรดีครับเขา UFO ครับ
มีลานจอดรถจอดจอด UFO
<laughs> โอ้แล้วดูทางเลยครับอือหือ
อันนี้ยังธรรมดานะฮะ
มีโหดกันนี่ใช่ไหมครับ
ดูข้างบน
โอ้
ตรงนี้เขาเรียกว่าเนินส่งญาติ
ตอนนี้อีกไกลไหมครับ
ประมาณสามสามสี่โลพี่
เขาว่ามันเป็นจุดที่ พระอาทิตย์ตกดินสวยที่สุดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
ที่ unseen ของโคราชเนาะตรงนี้
ใช่ลอยลอยมามาผมมาเปิดไว้
อืมเอาแล้วโหแล้วใครจะมากางเต็นท์ครับอย่างเงี้ยตรงนี้
มีพี่ข้างบนน่าจะมีนะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกันต่อครับผม
โอ้ หลุดล้ม โอ้ย ของพี่แจ๊คมันติด traction มันมันง่ายไงของผมแม่ ล้อมันปั่นอย่างเดียวเลย
เออ
ครับ คิดว่าถึงแล้ว ไป ต้องไปต่ออีก สามสี่ กิโล จะไปดูซิเนินส่งญาติเป็นยังไง อีก สามสี่ กิโลที่เหลือ คงเป็น สามสี่ กิโลที่ทรมานสำหรับผมแน่เลย ดูจากเส้นทางแล้ว คงเป็นอย่างนี้ตลอดทางแน่ครับ ค่อยๆหยอดไป ที่เห็นบิดเต็มที่ ล้อมันปัดนะครับ เหมือนรถไม่มีแรงแต่จริงๆแล้วมันมีแรงนะครับ แต่ล้อมันปัดครับ ล้อมันฟรี โอ้เจอหนามครับ
โอ้โหหนาม
<laughs> หลบไม่ทันเลย ตอนแรกคิดว่ากิ่งไม้ธรรมดาครับ ที่ไหนได้หนาม บางช่วงก็เรียบครับ บางช่วงก็ล่อง บางช่วงก็หิน ครบทุกแบบเลย เล่นเอาโช้ครถผมยันปักๆเลยครับ
ยอด
บางช่วงก็หลุมลึกมากเลยครับ เล่นกระดอนเลย เนี่ยครับ โช้คลั่นดังปักเลยครับ รถผมใช้โช้คเดิมยังไม่ได้เปลี่ยนโช้คแต่ง พี่ๆในกลุ่มก็แนะนำให้ไปแต่งโช้คใหม่หรือว่าเปลี่ยนโช้คใหม่เลยจะดีกว่านะครับ ถึงแล้วครับ เขา UFO นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าเขา UFO
เดี๋ยวดับรถพักรถแป๊บนึง
เออ
ตรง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 เลย
ตอนนี้ครับเรากำลังจะขึ้นจุดที่ยากที่สุดนะครับ ทางค่อนข้างชันครับ แล้วก็เป็นลูกรังวิบากมากเลย เดี๋ยวรอชมกันนะครับ ว่าจะขึ้นกันแล้วเป็นไง นี่ครับเห็น Fortuner ลงมาแล้ว ไปเดี๋ยวเราตามไป
ครับที่เห็นรถ Fortuner ลงมาก็ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันนะครับ เพราะว่าทางมันขึ้นไป รถมันสวนกันไม่ไม่ได้นะครับ เวลาหลบจะหลบลำบากมาก เพราะทางก็จะเป็นร่องหินที่โดนน้ำกัดเซาะไป ตลอดทาง ฉะนั้นเวลาขึ้นก็ต้องสวนทางกันขึ้นครับ สังเกตว่าทางแคบมาก และร่องนี่จะเยอะกว่าทุกที่เลยครับ ทางขึ้นก็ค่อนข้างชัน ผมนี่บิดล้อฟรีตลอดเลยครับ ถ้าเปิดมากไปก็รถทำให้รถปัดแล้วก็ล้มได้เลยครับ ต้องตามลายผู้นำ ผู้นำมีความเชี่ยวชาญ ยังไงต้องตามลายผู้นำ แต่ผู้นำก็ไม่รอเลย เจอแต่กิ่งไม้ครับประจำ เห็นทางสั้นๆนะครับ แต่มันขึ้นลำบากจริงๆครับ มันชันมาก ค่อนข้างชัน เนี่ยครับ เสียงล้อฟรีล้อฟรีตลอดเลยครับ บิดไม่ขึ้นเลย เดี๋ยวคราวหน้ามาเที่ยวป่าเขาต้องเปลี่ยนยางใหม่ซะแล้ว ว้าว กว่าจะขึ้นมาได้ก็เอาหอบเหมือนกันครับ สำหรับพี่ๆที่มีพื้นฐานในการขี่ Enduro คงจะขึ้นสบายครับ อย่างผมมือใหม่เพิ่งเคยจับครั้งแรก รู้สึกเมื่อยไปเลยครับ วิ่งตรงยาวๆไป ลมแรงดีมากเลยครับข้างบน เหมือนจะเป็นร่องลมอ่ะ พอมองไปก็จะเห็นกังหันลมฝั่งลำตะคองครับ
ว้าว
นี่ครับพอเห็นจุดจุดนี้แล้วหายเหนื่อยนะครับ ลมแรงดีสดชื่นมาก
โอ้ ถึงแล้วครับสวยงามจริงครับ โอ้ Unseen in โคราชเลย สมกับความลำบากที่มา
เกือบขึ้นมาไม่ได้แล้ว
โอ้โหสุดจริงๆครับ Unseen in โคราชจริงๆตรงนี้ การเอาสองคันมาจอดคู่กันหน่อยเลย
ขาลงนี่แหละโอ้จะขึ้น
ตอนนี้ก็เวลาห้าโมงแล้วนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆครับ อาทิตย์เริ่มจะตกดินแล้ว เหมือนอยู่เหนือเลยครับบรรยากาศ ตอนนี้เราจะลงทางไหนครับการครับ
ทางเดิม
ฮะทางเดิม
ใช่ทางเดิม
ไม่เอานะทางเดิม
ทางเดิมเนี่ย ทางเดิมมันลงได้ทางเดียวพี่
จริงหรือเปล่าเนี่ย
จริง
อ้าวไหนบอกมีอีกทางหนึ่ง
พอลงไปปุ๊บเราถึงไปไอ้ไอ้อะไรนะไอ้อาคาร ยู เอฟ โอ อ่ะ
อ๋อ
เราค่อยตัดไปทางภูแสนดาว
โอ้เวรกรรมนี้ถ้าลงกลางคืนนี่เรียบร้อยเลย ครับ
ตาย
เนื่องจากว่าทางลงเรามันลำบากนิดนึงครับเราก็ต้องรีบลงก่อน
ใช่เดี๋ยวมองไม่เห็น
<laughs> มองไม่เห็นแล้วแย่เลย
จริง สวยมากข้างบน
ครับสวยครับ ถ้ามีโอกาสจะมากางเต็นท์อยู่แถวนี้แหละ
ได้ใช่พี่ ต้องมาครับ
เอาเป็นการเป็นแอดมินเพจกลุ่มกางเต็นท์โคราชนะครับถ้าใครอยากได้สติกเกอร์กลุ่มกางเต็นท์ก็
ใช่
ให้มาที่นี่ใช่ไหมมารับที่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> โอเคครับโอเคตอนนี้เราเราจะลงกันนะครับ
ครับ